สวัสดีครับ อยู่กับผม Benz ล้อซิ่งดินด่วนนะครับผม วันนี้พามาชมรถดั้มครับ รถดั้มหลบมอไซค์ครับผม
เสี่ยพรจัดให้เหรอ
ดินมันยุบครับพี่น้อง
ใช่ เสี่ยพร ใช่ เสี่ยพร โชเฟอร์ เขาเอาหมวก
นี่ครับ โชเฟอร์ครับ ดินยุบ
ดู
เป็นไงครับ
โชเฟอร์ดิ
ดินยุบอ่ะ ขับมาถนนมันแคบครับผม ดินมันทรุดครับ
เดี๋ยวนะแล้วครับ เมียมาอยู่ ผมกับเมียมานั่งปากใต้แต่โจ้
เรามาชมการกู้ครับ กู้รถดั้มขึ้นครับผม
เปียกว่าไง เปียกว่า
โอ้ เสียเปียกกับหัวเลยอะ
ล้อลอยเลยครับ เสียบมาไข่ห้ำมับครับ ดูครับ เราไปชมข้างหน้าครับ
ดึงเอา
ดินมันทรุดครับ จมดากขึ้นบ่ได้บ่ ก็ต้องจมดากขึ้นบ่ได้บ่
ลากไปหน้ามีโอกาสแตก มันก็ยุบ แผงแหหน้าก็คือข้างหน้า แผงแหมันยุบขึ้นเลย
งานหยาบครับพี่น้อง แต่เช้าเลย รถดั้มสวยๆ นครพนมมีเยอะนะครับผม เราอยู่นครพนมครับ อยู่กับเจ้าซุปเปอร์ XM SK 200 นะครับผม กับทีมงานปอเจริญทรัพย์ครับ
ต้องใส่สลิงนะ ใส่โซ่นะ อาจมีเกิดอุบัติเหตุนะ รถมอเตอร์ไซค์
มันมีหลุมอยู่หม่องนี้นะ มันทรุดลงเลยเด้
ตกหลุมปั๊บมันเป็นยวบลงเบิดเลย
ตกหลุมครับ น้ำมันเซาะเข้าครับพี่น้อง
มันหกเหลี่ยมได้หรือเปล่า มันหกเหลี่ยมได้แหละ ฝาครอบนี่ มันหกเหลี่ยมได้
หกเหลี่ยมยังแมคโครได้มีอยู่บ่ หกเหลี่ยมเนี่ย
อยู่ในป่าในดงมันมีไม้แขวน
ล้อลอยเลยครับ ไม่รู้ว่าจะเอาวิธีไหนครับผม
เหลี่ยมสั่นครับ
อุ้มขึ้นเลยบ่ได้บ่ไอ้เปา เอามือแมคโครป้อนเข้าดากมันก็โจมขึ้นแล้วล่ะ รถไถก็ยังยกขึ้นเนาะ ข่อยดันดากไอ้ปอนยังล้อหลังลอยแล่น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 
พุ่งเลยเลยพ่อ ลงจึก ก็เบรกจึกเลยกัน หลังกับปาดลง หลังมันลงที่หลังเลย
หมดจัก
เนี่ย ระบบครับ ระบบออโต้ไพลอต
ประกาศไป ประกาศไป
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ เข้ามาชมรถเงียงลิงเซ็งนะครับผม
จะคนแล้ว จะคนแล้ว เป็นจะคนแล้ว
ลูกพี่ได้เขาเบิ่งก่อนหมู่นะ